โรงเรียนวัดตโปทาราม สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาชลบุรีเขตสาม ตั้งอยู่บริเวณอ่างเก็บน้ำบางพระ ตำบลบางพระ อำเภอศรีราชา จังหวัดชลบุรี จัดการเรียนการสอนตั้งแต่ระดับปฐมวัย ถึงระดับมัธยมศึกษาตอนต้น ผู้บริหาร ครู และบุคลากรทางการศึกษา จำนวน ยี่สิบสอง คน มีจำนวนนักเรียน สามร้อยแปดสิบสี่ คน ผู้อำนวยการโรงเรียน นายธรรมศักดิ์ นิติธรรม วิสัยทัศน์ของโรงเรียน เป็นองค์กรแห่งการเรียนรู้ มุ่งสู่ความเป็นพลเมืองดิจิทัล มีทักษะงานอาชีพ รักสิ่งแวดล้อม น้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง การบริหารจัดการสถานศึกษา โรงเรียนวัดตโปทาราม ดำเนินการภายใต้รูปแบบที่มีชื่อว่า วัดตโปทารามพลัสโมเดล มุ่งเน้นการจัดการศึกษาให้แก่ผู้เรียน เรียนรู้ผ่านการลงมือปฏิบัติ ผ่านกิจกรรมการเรียนรู้ที่ผสมผสาน ทั้งรูปแบบการใช้เทคโนโลยี ควบคู่กับรูปแบบ Active Learning ในแหล่งเรียนรู้ที่หลากหลาย ทั้งภายในและภายนอกห้องเรียน ส่งเสริมการเรียนรู้ให้แก่ผู้เรียน เกิดทักษะสามด้าน ได้แก่ ด้านวิชาการ ที่เน้นการใช้ภาษาเพื่อการสื่อสาร ด้านทักษะชีวิต ที่เน้นการเรียนรู้ตลอดชีวิต ด้านทักษะอาชีพ ในหลักสูตรการศึกษา เพื่อการมีงานทำ เพื่อให้ผู้เรียนเป็นผู้ที่สามารถดำเนินชีวิตบนพื้นฐานแห่งความพอเพียง รักสิ่งแวดล้อม มีคุณธรรมจริยธรรม มีความรับผิดชอบต่อตนเองและสังคม ตลอดจนสามารถปรับตัวได้ ภายใต้สถานการณ์ที่เปลี่ยนแปลง ได้อย่างชาญฉลาดและปลอดภัย เติบโตเป็นพลเมืองในยุคดิจิทัล อย่างมีความสุข
สวัสดีครับ ผมนายธรรมศักดิ์นิติธรรม ผู้อำนวยการโรงเรียนวัดตโปทาราม เมื่อพูดถึงโรงเรียนคุณภาพของชุมชน นอกจากการพัฒนาด้านอาคารสถานที่ให้มีความสมบูรณ์เพียบพร้อมแล้วนั้น การพัฒนาทางด้านผู้บริหารสถานศึกษา ครู นักเรียน ให้มีคุณภาพนั้นก็สำคัญเช่นกันครับ ผมในฐานะผู้บริหารสถานศึกษา ต้องเป็นผู้นำแห่งการเปลี่ยนแปลง ทั้งทางด้านความคิดและการกระทำ สร้างวัฒนธรรมองค์กร การเป็นผู้นำมุ่งสู่ครูและก็นักเรียน การบริการคืองานหลัก การบริการ นักเรียน ผู้ปกครองชุมชน ให้มีความพึงพอใจต่อบริการ และการบริหารจัดการของโรงเรียนให้มากที่สุด สำหรับคุณครูนะครับ จะต้องมีสามเก่ง เก่งที่หนึ่งนะครับก็คือเก่งการสอนนะครับ การจัดการเรียนการสอนนั้นเป็นสิ่งที่สำคัญมากนะครับ จะต้องมีความหลากหลายนะครับ เก่งที่สองนะครับก็คือเก่งทางด้านเทคโนโลยี และเก่งที่สามก็คือเก่งการเรียนรู้เพื่อพัฒนาผู้เรียนนะครับ ให้เป็นนักเรียนที่มีคุณภาพสำหรับในด้านของตัวผู้เรียนนะครับ จะต้องมีสามเก่ง ห้ามี เก่งที่หนึ่งนะครับก็คือเก่งการเรียนรู้ เก่งที่สองก็คือเก่งทางด้านภาษา ซึ่งโรงเรียนวัดตโปทารามนะครับ จะมุ่งเน้นสามภาษาก็คือภาษาไทย ภาษาอังกฤษ และก็ภาษาจีน ส่วนเก่งที่สามนะครับก็คือเก่งเทคโนโลยี คือการมุ่งสู่การเป็นพลเมืองดิจิทัล เพื่อรองรับโครงการระเบียงเศรษฐกิจพิเศษภาคตะวันออก อี อี ซี นะครับ ส่วนห้ามีนะครับ มีที่หนึ่งก็คือมีทักษะชีวิต มีที่สองก็คือมีภาวะความเป็นผู้นำ และมีที่สามก็คือมีความรู้ทางด้านวิชาการ ส่วนมีที่สี่นะครับก็คือมีคุณธรรม และสำคัญที่สุดก็คือมีที่ห้านะครับก็คือมีความสุขนะครับ โรงเรียนของเรานะครับมี สิบแปด ฐานการเรียนรู้ที่นักเรียนและก็ชุมชน สามารถเข้ามาเรียนรู้ทางด้านงานอาชีพ และก็สิ่งแวดล้อม โรงเรียนมีสื่อเทคโนโลยีที่หลากหลาย ที่เอื้อต่อการจัดการเรียนรู้ให้สู่ผู้เรียน และที่สำคัญนะครับ โรงเรียนได้รับการสนับสนุนจากสำนักงานศึกษาธิการจังหวัดชลบุรี และสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาชลบุรีเขตสาม และภาคีเครือข่ายต่างๆ ทั้งภาครัฐและภาคเอกชนครับ
มีทัศนคติที่ดีต่อองค์กรและวิชาชีพ รักการทำงาน พร้อมรับการเปลี่ยนแปลงอยู่เสมอ เพราะสังคมปัจจุบันนี้ มีการเปลี่ยนแปลงและพัฒนาตลอดเวลานะคะ คุณครูควรจะเป็นเครื่องมืออย่างหนึ่ง ซึ่งนำพานักเรียนก้าวไปข้างหน้าให้ทันกับการเปลี่ยนแปลงของโลกภายนอกค่ะ
สำหรับครูตะโปนะครับต้องเป็นผู้ที่มีคุณธรรม จริยธรรม เป็นแบบอย่างที่ดีให้กับผู้เรียน และบุคคลทั่วไป รวมถึงมีมนุษยสัมพันธ์ที่ดี ร่าเริงแจ่มใส
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงธนพรโคเนตค่ะ
นายคิดว่าเด็กๆยุคใหม่ควรจะต้องมีทักษะอะไรคะ
หนูคิดว่าน่าจะมีทักษะด้านเทคโนโลยีค่ะ เพราะว่าสมัยนี้เนี่ยเทคโนโลยีเข้ามาในชีวิตประจำวันเรื่อยๆค่ะ ไม่ว่าจะเป็นการใช้แอปพลิเคชันต่างๆ ค่ะ หรือว่าการติดต่อสื่อสาร และอีกอย่างหนึ่งนะคะ ไม่ว่าจะทำอาชีพอะไร ล้วนจะต้องใช้เทคโนโลยีทั้งนั้นค่ะ
แล้วเมย์มีวิธีการใช้เทคโนโลยียังไงให้ปลอดภัยคะ
หนูจะยกเป็นตัวอย่างการสั่งซื้อของออนไลน์นะคะหนึ่งเลยเราต้องตรวจสอบโปรไฟล์ค่ะสองเราต้องดูรีวิวค่ะสามเราต้องดูการโฆษณาสินค้าค่ะแล้วก็อีกอย่างที่ขาดไม่ได้เลยนะคะเราต้องศึกษาพรบคอมพิวเตอร์ให้มากๆค่ะ
อยากจะบอกเด็กๆที่ใช้เทคโนโลยีให้ปลอดภัยได้ยังไงอีก
อยากจะบอกว่าให้ศึกษาความรู้เรื่องพรบคอมพิวเตอร์ให้มากๆค่ะเพื่อจะได้ไม่ตกเป็นเหยื่อของเทคโนโลยีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ว่าคิดว่านักเรียนในยุคใหม่เนี่ยจะต้องมีความสามารถอะไรคะ
มีทักษะการคิดวิเคราะห์ด้านการออกแบบค่ะ เพราะว่าในปัจจุบันโลกของเรามีการรณรงค์ให้ลดใช้พลาสติก หรือกล่องโฟม ถ้าเรามีความคิดที่จะผลิตผลิตภัณฑ์ที่ทำมาจากวัสดุธรรมชาติ ย่อยสลายง่าย อาจจะทำให้โลกของเราเนี่ยลดมลพิษแล้วก็ขยะไปได้เยอะเลยค่ะ
สวัสดีครับ ผมเด็กชายยุทธวีบัวสามครับ
อืมยุทธวีปคิดว่าเด็กๆสมัยนี้ควรจะเก่งอะไรครับ
เรื่องการอ่านครับ
อย่างไรเอ่ย
การอ่านจะช่วยให้เราได้สื่อสารกับคนอื่นๆ และทำให้เขาเข้าใจประโยคที่เราพูดครับ
อืมแล้วแล้วหนูชอบอ่านอะไรครับ
อ่านภาษาไทยภาษาอังกฤษครับ
แล้วทำไมถึงชอบอ่านภาษาอังกฤษล่ะ
เวลาเรารู้ว่าตัวสะกดนี้เป็นสระอิ สระเอ เวลาเราเอาพยัญชนะเข้ามารวมกัน เราก็จะรู้คำและความหมาย มันจะทำให้สนุกครับ
อ๋อครับแล้วเอ่อแล้วโนอาชอบศูนย์การเรียนรู้อะไรของโรง
ปุ๋ยถังเขียวครับ
ทำไมครับ
เพราะว่าจะได้ช่วยลดปริมาณขยะอินทรีย์ครับ
ลดปริมาณขยะอินทรีย์ได้ยังไงเอ่ย
หนึ่งก็คือกินข้าวให้หมดจานครับ สอง ถ้ารู้ว่าตัวเองกินข้าวไม่หมด ให้บอกเขาว่าเอาน้อยๆครับ สาม เราจะนำเศษอาหารไปทำเป็นปุ๋ยอินทรีย์ และนำไปเลี้ยงต้นไม้ต่างๆในโรงเรียนครับ
แล้วคิดว่าถ้าคนทั้งโลกช่วยกันลดปริมาณขยะอินทรีย์เนี่ยคิดว่าโลกของเราจะเป็นยังไง
เศษอาหารจะได้ไม่เกลื่อนกลาดเต็มครับ เพราะว่าที่ถังขยะข้างๆถังขยะมันจะมีเศษอาหารหรือเศษอะไร เวลาคนเราทิ้งมันก็จะไม่ลงถังครับ และมันจะทำให้เน่าเสียครับ
อืมแล้วอยากจะบอกคนทั้งโลกเลยให้ช่วยกันลดโลกร้อนได้อย่างไรบ้างคะ
หนึ่งก็คือไม่ใช้ถุงพลาสติกหรือแก้วน้ำพลาสติก สองก็คือช่วยกันปลูกต้นไม้ สาม ไม่ควร ดูดบุหรี่ หรือว่า เผาขยะอะไร เพราะจะทำให้ควันไปทำลายชั้นบรรยากาศ และทำให้โลกเราร้อนครับ
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงปกฉัตรธนสถิตค่ะ
โปกชาคิดว่านักเรียนยุคใหม่จะต้องมีทักษะอะไรบ้างคะ
เรื่องความขยันค่ะ ขยันทำงาน ขยันหาความรู้ ขยันฝึกฝน และขยันสังเกตรอบข้างค่ะ
แล้วอยู่ที่นี่เอ่อได้ฝึกการทำงานอะไรบ้างคะ
การชงกาแฟและการบริการลูกค้า
อืม ที่หนูได้ฝึกการชงกาแฟและการบริการลูกค้าเนี่ยมันช่วยสอนอะไรหนูบ้างคะ
สอนเรื่องการคิดเลขทอนเงิน การชงกาแฟ แล้วก็การ ทำงาน
แล้วหนูคิดว่าจะได้ใช้ทักษะเนี้ยในในตอนที่หนูโตขึ้นไปไหม
ใช้ค่ะ
ยังไงบ้างคะ
เอาไปทำงาน แล้วฝึกการชงกาแฟมาก็ไปทำงานด้านเรื่องกาแฟก็ได้ค่ะ
แล้วชอบไหมคะ
ชอบค่ะ
สวัสดีค่ะ ชื่อเด็กหญิงนารินโซกค่ะ
นารินคิดว่าเอ่อเด็กๆยุคใหม่ควรจะมีทักษะอะไรบ้าง
คิดว่าควรจะมีทักษะเกี่ยวกับภาษาที่กว้างขึ้นค่ะ เพราะว่าเราเนี่ยต้องใช้ภาษาต่างๆในการสื่อสารแล้วก็ทำงานค่ะ ในการเรียนด้วย แล้วก็มันมีประโยชน์เกี่ยวกับการเข้าสังคมด้วยค่ะ
อืมแล้วตอนนี้พูดได้กี่ภาษาละ
พูดได้ ได้หกค่ะ
อ่าไหนไหนลองพูดภาษาอังกฤษให้ฟังหน่อย
Hello, my name's Narin. I study in Wat Potaram School. Welcome to Thailand.
แล้วได้ภาษาอะไรอีกคะ
ได้พูดจีนเกาหลีญี่ปุ่นได้นิดหน่อยค่ะ
ขอภาษาจีนมาหน่อยค่ะ
你好，我是นาริน，我十三岁了。
เรียนภาษายังไงคะ
อ่าใช้การเอิ่มดูจากอินเทอร์เน็ตค่ะ ศึกษาจากอินเทอร์เน็ต แล้วก็โซเชียลต่างๆค่ะ แล้วก็คุณครูค่ะ
อืมโอเค เอ่อสุดท้ายอยากจะบอก อยากจะบอกเด็กๆที่อยากจะเรียนภาษายังไงคะ
ก็ควรจะหมั่นฝึกฝนค่ะ แต่ว่าไม่ต้องทำให้มากเกินไปค่ะ แค่เรียนรู้วันละเล็กน้อยก็ได้ค่ะ
ด้านอาคารสถานที่บนพื้นที่ สิบสี่ ไร่ หนึ่งงาน ห้าสิบ ตารางวา โรงเรียนวัดโปธารามได้เสนอแผนของงบประมาณ เพื่อพัฒนาคุณภาพด้านอาคารสถานที่ โรงเรียนคุณภาพของชุมชน ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า จำนวน สิบ รายการ ดังนี้ หนึ่ง อาคารฝึกงาน งบประมาณก่อสร้าง สามล้านหนึ่งหมื่นเจ็ดพัน บาท เพื่อฝึกทักษะอาชีพ ได้แก่ งานไฟฟ้า งานไม้ งานโลหะ งานเกษตร งานอาหารและโภชนาการ สอง โรงอาหารขนาดกลาง ห้าร้อย ที่นั่ง งบประมาณก่อสร้าง หกล้านเก้าแสนหนึ่งหมื่นสองพัน บาท เพื่อรองรับจำนวนนักเรียนที่เพิ่มขึ้น สาม ห้องน้ำห้องส้วมนักเรียนหญิง ขนาด หก ที่นั่ง งบประมาณก่อสร้าง ห้าแสนสองหมื่นห้าพันเก้าร้อย บาท สี่ ห้องน้ำห้องส้วมนักเรียนชาย ขนาด หก ที่นั่ง งบประมาณก่อสร้าง หกแสนหกหมื่นห้าพันเก้าร้อย บาท ห้า บ้านพักครู แปด ครอบครัว จำนวน สอง หลัง งบประมาณก่อสร้าง แปดล้านสองแสนแปดหมื่นสี่พัน บาท หก สนามบาสเกตบอลมาตรฐานฟีบ้า จำนวน สอง สนาม งบประมาณก่อสร้าง แปดแสนสี่หมื่นสองพัน บาท เพื่อส่งเสริมทักษะและเพิ่มศักยภาพในการแข่งขันกีฬา เจ็ด อาคารเรียน สอง ชั้น แปด ห้องเรียน งบประมาณก่อสร้าง ห้าล้านสามแสนสามหมื่นเจ็ดพัน บาท เป็นอาคารสำหรับห้องปฏิบัติการวิทยาศาสตร์ ห้องคอมพิวเตอร์ และห้องปฏิบัติการทางภาษา แปด อาคารเรียนอนุบาล ขนาด สอง ห้องเรียน งบประมาณก่อสร้าง สองล้านเก้าแสนหกพัน บาท เก้า รั้วมาตรฐานแบบโปร่ง ฐานรากตอกเข็ม งบประมาณก่อสร้าง สองล้านห้าแสนแปดหมื่นเก้าพันหนึ่งร้อยสามสิบหก บาท สิบ ทาสีอาคารเรียน งบประมาณปรับปรุงซ่อมแซม เก้าแสนห้าหมื่นหกพันสองร้อย บาท จำนวน สาม อาคาร ทั้งภายในและภายนอก รวมงบประมาณเพื่อพัฒนาคุณภาพด้านอาคารสถานที่ โรงเรียนคุณภาพของชุมชน จำนวน สามสิบสองล้านสามหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อย บาท เมื่อโครงการขับเคลื่อนแบบบูรณาการการศึกษา โรงเรียนคุณภาพของชุมชน ได้รับการอนุมัติจัดสรร โรงเรียนวัดตโปทาราม มีความคาดหวังว่า หนึ่ง โรงเรียนเป็นโรงเรียนคุณภาพของชุมชน สอง โรงเรียนมีแหล่งเรียนรู้และสิ่งแวดล้อมที่เอื้อต่อการเรียนรู้ของผู้เรียนและชุมชน สาม โรงเรียนมีระบบเครือข่ายและเทคโนโลยีสารสนเทศ เพื่อพัฒนาผู้เรียนสู่ความเป็นพลเมืองดิจิทัล สี่ ผู้เรียนมีทักษะเพื่อการสื่อสารสามภาษา ได้แก่ ภาษาไทย ภาษาอังกฤษ และภาษาจีน ห้า ผู้เรียนมีทักษะชีวิตและทักษะงานอาชีพ เพื่อรองรับโครงการพัฒนาระเบียงเศรษฐกิจพิเศษ ภาคตะวันออก อี อี ซี
สวัสดีค่ะกนิกาแสงโนราชนะคะ ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านทางตรง ความคาดหวังที่คาดว่าจะได้รับจากการเข้าร่วมเป็นโรงเรียนเครือข่าย กับโรงเรียนวัดตะโปธารามในเรื่องของโรงเรียนคุณภาพของชุมชนนะคะ ความคาดหวังที่จะได้รับในเรื่องของผู้เรียนก็คือผู้เรียนได้รับ ในเรื่องการเรียนการสอนที่มีคุณภาพในเรื่อง ไอ ที หรือเทคโนโลยีจากโรงเรียนวัดตะโปธาราม และ ในเรื่องของ ภาษานะคะ ซึ่งโรงเรียนวัดตะโปธาราม มีการเน้นการสอน ทั้งภาษาอังกฤษภาษาจีนนะคะ นอกจากนั้นแล้วยังมี การเรียนที่เป็นศูนย์การเรียนเศรษฐกิจพอเพียง ซึ่งมีศูนย์การเรียน สิบแปด ศูนย์นะคะ และในเรื่องของชุมชนนะคะ ชุมชนสามารถเข้ามาเรียนรู้ จากศูนย์การเรียนรู้ สิบแปด ศูนย์ จากโรงเรียนวัดตะโปธารามนะคะ ซึ่งเป็นการดีทั้งต่อชุมชนและต่อตัวผู้เรียน คิดว่าผลที่ตกอยู่กับชุมชนและผู้เรียนเนี่ยจะเป็นผลดีแน่นอนในการเข้าร่วมเครือข่ายโรงเรียนคุณภาพของชุมชนครั้งนี้กับโรงเรียนวัดตะโปธารามค่ะ
สวัสดีครับผมนายพุทธิภาครักซ้อนผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านห้วยกรุ ครับดังที่ เราทราบกันว่าโรงเรียนคุณภาพของชุมชน เมื่อโครงการนี้ เกิดขึ้น ผลประโยชน์ที่ นักเรียนจะได้รับ แน่นอนว่าหนึ่งก็คือเรื่องของการเพิ่มผลสัมฤทธิ์ทางเรื่องวิชาการ การแลกเปลี่ยนเรียนรู้ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของนักเรียนที่จะอาจจะแลกเปลี่ยนกัน สองก็คือเรื่องของชุมชนที่จะได้รับเนี่ย มองว่า ชุมชนจะได้รับประโยชน์ร่วมกับโรงเรียนอย่างมาก เพราะว่าเราจะมีศูนย์การเรียนรู้ ที่นักเรียนก็เรียนได้ชุมชนสามารถเข้ามา เรียนรู้และนำกลับไปต่อยอดเป็นประโยชน์ต่อชุมชนได้ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของเศรษฐกิจพอเพียงก็ดีเรื่องของการนำหลักคิดปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงไปใช้ในชีวิตประจำวัน นี้สิ่งที่ชุมชนจะได้รวมทั้งต่อยอดไปถึง ผู้ที่มีความรู้ความสามารถก็จะมาช่วยถ่ายทอดประสบการณ์ตรงนี้วิชาการต่างๆให้กับศูนย์การเรียนรู้ต่างๆได้ครับ
สวัสดีค่ะ ดิฉันเพ็ญนภาไทยภูมิ ผู้อำนวยการโรงเรียนวัดเขาฉลาก รู้สึกยินดีค่ะ ที่ได้เป็นโรงเรียนเครือข่าย ร่วมพัฒนา โรงเรียนคุณภาพของชุมชน ร่วมกับโรงเรียนวัดตะโปธาราม และโรงเรียนวัดเขาฉลาก ซึ่งในการร่วมมือกันในครั้งนี้ เราจะได้มีการแลกเปลี่ยนบุคลากร การใช้อาคารสถานที่ร่วมกัน ในอนาคตอาจจะมีการนำนักเรียนและชุมชนไปศึกษายังแหล่งเรียนรู้ที่วัดตะโปธาราม ซึ่งเป็นแหล่งเรียนรู้ในการฝึกทักษะหลากหลายนะคะ โรงเรียนวัดเขาฉลากมีความยินดีและมีความพร้อมที่จะจับมือร่วมพัฒนาให้การศึกษาของเด็กๆของเรามีการพัฒนายิ่งยิ่งขึ้นไปค่ะ
จากความคาดหวังนี้ โรงเรียนวัดตโปทาราม มีความพร้อมและมุ่งมั่น ที่จะพัฒนาให้เป็นโรงเรียนคุณภาพของชุมชน เพื่อเปลี่ยนความเหลื่อมล้ำ เป็นความเสมอภาคทางการศึกษา